ครับวันนี้เราจะมาไป น้ำตกผักหนามนะฮะ
เอาหนึ่งรอบหนึ่ง ต้องหกโมง น้ำตกผักหนาม
น้ำหน่อยน้ำหน่อยสาวๆ เออดูดีมาก
ที่ชลบุรีก็มีที่เที่ยวเยอะนะคะ อันนี้ก็จะ หลักๆเลยค่ะ เด่นๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูถ้ำดูอุโมงค์นะคะ แต่ตอนนี้ไปดูน้ำตกก่อน อันนี้ทางขึ้นนะคะ ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา สองหน่อ พาน้องมาลำบาก พาเพื่อนมาลำบน ไปค่ะ อันตรงนี้สวยเบล
ตรงนี้สวยไหม
สวย ใกล้ถึงแล้ว อะไร
แล้ว
นี่ไปยืนตรงนู้น สวยนะ โห เบลแค่นี้ทำปาดเหงื่อ
เย้พี่เบลถึงแล้วค่ะ
แล้วจะไปภูกระดึง ไม่ถึงกะไหนแล้วเนี่ย ไม่ต้องกะดงกะดึงแล้วค่ะ ดอกไม้
เย้ถึงแล้ว
<laughs> พอเนาะ เดี๋ยวก็ตกลงไปนู่น พอดีกัน อ่ะ มีข้างบนอีกค่ะ ไป
หามีขโมยอีกเหรอ
นู่นไงตรงนู้นน้ำตก
อ๋อ
น้ำตกแท้ๆอยู่ข้างบนนู่นค่ะ หยิบหมวก แล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายตรงนี้ มาค่ะ มา
แม่เราก็ไปกินข้าวที่แม่หญิงเลยแล้วกันเนาะพี่เบลเนาะ
มีปะล่ะ
อะไรเหรอ
ข้าว
อ๋อ อ่ะเดินค่ะ ไปค่ะไป
อันนี้คือ ดอกกระเจี๊ยบนะคะ
ดอกไม้
เป็นกระเจี๊ยบป่า
ดอกกระเจี๊ยบอะไร กระเจี๊ยบอะไรของมึง
มันเป็นกระเจี๊ยบป่า
กระเจี๊ยบป่ากัน
นี่คือดอกกระเจี๊ยบนะคะเป็นกระเจี๊ยบป่า
เนี่ยดอกไม้
น้ำมาน้ำมายิ้ม ยิ้มฟันหน่อย เออ ไป
ไป เดิน เดินค่ะ เดิน ไป เบล เดิน สวยอยู่นะคะ โอ้
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกอ่างผักหนามแล้วนะคะ
เร็วมาถ่ายเร็ว นี่มีจุดข้างบนอีกนะ แต่จุดนี้จะเป็นจุดแค่แบบให้เราดูน้ำตกเฉยๆค่ะ
อ๋อ
จริงๆมันมีบันไดเดินขึ้นไปข้างบนอีกเนาะ
ไม่ไปแล้วค่ะ
แต่ไม่ไปค่ะเต้นไปหมดค่ะ
ไม่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูเฟิร์นนะคะ เฟิร์นที่นี่
สมบูรณ์มากเลยนะคะ
นี่ค่ะเฟิร์นสมบูรณ์มากเลยค่ะ เหี่ยวหมดแล้ว
เดินตามทางนี้นะคะ จะพาไปดูหยกค่ะ หยกในน้ำค่ะ เขียวขจีเลยค่ะ ไปค่ะ
เลย
ว้าว นี่คืออ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะคะ เพิ่งเปิดได้ประมาณ 15 วัน
รู้ได้ไงว่า15 วัน
ตอไม้ตามไปดูหรือคนวะ
อืม
มันก็คือตอไม้ไง
คนตอไม้อย่างนี้นะ แล้วมือขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วอันนี้ก็คือรองเท้า
มึงก็กล้าคิดเนาะ
เอากูพูดจริงๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาไดโนเสาร์ ทุกคนมาออกไปคะว่าที่นี่เป็นเขาไดโนเสาร์
อันไหนส่วนหัวส่วนหางนะ
อันนี้เป็นส่วน ท้องค่ะ
อ่า
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นหางนะคะส่วนนี้เป็นหัว แล้วก็เป็นตาค่ะตรงที่เป็นวงกลม
โอ้นั่นส่วนหัวเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้คือส่วนหัว ส่วนท้องแล้วนี่ก็คือส่วนหาง
อืม
เป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวยาวๆใหญ่ๆ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจหลบแฟนเที่ยวด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เออ